ชิงช้าชิงช้าอ่ะสมมติว่าจะจะมีคำ
ต่างดาวสมมติต่างดาว
พูดภาษาต่างดาวแต่ก็จะมีคำว่าชิงช้าเข้าไป
เอโดโดปเดปโดเดมัมมัมเจจูมีเมนน้อยมัมมีเมน
ไปตีเขาทำไมคุณรู้เหรอเขาพูดอะไร
เออผมพูดแล้วรู้เหรอ
พูดภาษาต่างดาว
ทุกคำอะทุกคำอะผมฟังไม่รู้แต่คำสุดท้ายรู้มันจะตะบานกันตะบุยเจจูนี่เจจูนี่เจจูนี่
อ่าพร้อมนะครับฟัง
我宣传唱完，现在有这么吃呀？
เชียงรายเชียงราย
เฮ้ยเฮ้ยเขายกมือ
ผมจับได้แล้วเมื่อกี้ผมเชียงรายผมบอกเชียงรายก่อนเลย
คุณจะไปเชียงรายทำไมคุณพูดถึง เขาเล่นเกมอยู่
เขาพูดถึงเชียงราย
ถ้าใครนึกได้ต้องยกมือ
ผมก็ยกไปแล้ว
อันนี้คนบอกเชียงรายลูกพ่อเอางี้ป่ะ
ไม่พูดละ
ก็รู้ลูกใครก็รักเรารู้นี่มาเล่นเกมอยู่
โอ้ของกูแค่คนเดียวของมึงทั่วสารทิศ
ไปพูดต่อหน้าใกล้
ๆสีสัน
เอ้ย
เอาพูดต่อหน้าเลย
ไงไหนนะเอ๋เดี๋ยวของนะอาจารย์จ๋าจ๋าอาจีจ๋า
จุงกะเป็นแบบไหนที่รักนี่เปรตะนี่นี่ปะแต่ปฏิบัติแต่ปูหนักไปแต่เพื่อชาติปฏิปูหนักนี่ปฏิบัติแบบจุงกะนะ
ใครจะตอบอ่ะพูดพูดมาแล้วลองหลุดคำนั้นมาสิ
ไม่เป็นไรมันมันมันแบบคุณเหมือนจะไม่ได้กินปุ๊กอันบนเกียบจ้ะ
ตอบชัดๆปูคุณน้องรู้จักปูเปล่า
รู้ฮะผมกินประจำฮะ
เคยรู้จักกันไหม เคยรู้จักกันป่ะผมถามเคยรู้จักกันไหม
ใครว่าไม่เคยกินปู
ไม่ผมไม่ได้ถามว่ากินปูผมถามว่าคุณรู้จักคนชื่อปูไหม
ปูไหนปูไหนเนี่ย
ปูที่แหมดนตรีหน่อยที่ ผมเดี๋ยวถึงปูนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นคนตอบเนี่ย
เขาเขาตอบ แต่ผมถามเขาคุณรู้จักไหมปูเนี่ย
ผมก็รู้จัก
รู้จักรู้จักใช่ไหม ตอบไปแล้วนะ
ตอบแล้ว
ตอบว่า
ปู
เออ
แล้วจับมือทำไม
จับมือกันก่อนแข่งต้องจับมือ
ไม่ไม่เอาแข่งกันแล้วก็ต้องเป็นศัตรูกันแล้ว
โอ้ยเอาเถอะเอาเถอะ
โอ้ยนี่ถามจริงมึงเป็นพิธีกรไปหาแล้วอมไป
ไปหลอกไปอำพี่เขาอีกแล้ว
ติดติดก่อนก็ต้องไป
ไม่กล้าพูดเลย
ติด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 เท่งช่วยแปะเท่งช่วยแปะ
ฮะโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยคิวไม่ได้อันตราย
ทำไมอ่ะ
เออเล่นลิเกด้วยไง ไม่มีคิ้วไม่ได้
อย่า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 
อย่าอะไรล่ะ ก็คิ้วเวลามึงดึงออกคิ้วมันก็หลุดตาม
ก็นั่นแหละเป้าหมาย
ก็ติดติดตามมือตามแขนก็ได้เนี่ยมึงก็ติดได้เนี่ยมึงโตแล้วอะ
นักแข้งนักแข้งอะ
เออนักแข้งก็ได้
อันนี้นี่ก็เคยติดแต่ก็ไม่เคยหลง
เฮ้ยเรื่องอะไรวะ หมายถึงยังไงวะใครติดใครหลงใครเรื่องอะไรวะ
ติด จี พี เอส ติด จี พี เอส แล้วก็ไม่หลง
นำทางไม่หลงไม่ติดอย่างอื่นใช่ไหมไม่ได้ติดผู้หญิงติดอะไรใช่ไหม
ติดใครนะ
ติดผู้หญิง
เอาเอาคุยเขาสิล่ะ
เออติดผู้หญิงติดผู้หญิงเสียสามแสนแต่มึงติดผู้หญิงเสียบ้านหนึ่งหลัง
ใครใครเสียบ้านนี่เลย
ใครก็ได้ตามพี่ตามมาทีว่ากูไม่อยากจะทำแล้ว หัวน่ะ เออพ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 อ อืม
อุ้ย แน่นนะน่ะ
แน่นแล้ว แน่นแล้ว
เรียบร้อยพอพอพอ
มาแล้วคนนี้มาแล้ว
กดมาเลย
เฮ้ย เดี๋ยวพี่พันธุ์ไม่เหลืออะไรแล้ว
เดี๋ยวให้ถึงคิวเขาก่อนไง
ไม่เหลือพี่ครับ มันจะไปหมดเลยนะเนี่ย
สองสาม
เอาใจพี่โดง
พี่โด่งแพ้ถูกดึง
ถูกดึงเลยดึงตรงไหนก่อนเลือกเอา
อันนี้กันนะครับ พร้อม
จะดึงดึงแบบรุนแรงเลยหรือว่าดึงยังไง
ดึงแบบรุนแรงเลยถ้าผมดึงอย่างนี้ไม่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องกระชากกว่านี้
ผมอย่างนี้อย่างนี้ค่อยๆอย่างนี้ได้
ค่อยๆดึง
แต่ถ้าอย่างนี้
โอ้โห
ไม่ได้อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้ว
ใช่ผ่าน
พร้อม
ใช่ เสียงเสียงมันว่า
หนึ่ง ดนตรีตื่นเต้น หนึ่งสอง
โอ้ยเจ็บโอ้ โอ้ยพี่โด
หนึ่ง สองสาม
ไอ้พี่โดง อันนี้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 เอาใหม่ไหมโมฆะไหม โอ้ได้เล่นอยู่เหรอ
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
เหมือนมาก
ได้ที่เอาใหญ่เลย แม่หาคนเดียวเลยดิ
อ่าต่อไป ยกที่สาม
โอ้
พร้อม
มา
พร้อม
ออกอะไรทีนี้ออกอะไร
ฮะ
ออกอะไร
เอาบอกได้ด้วยเหรอ
ได้บอกกันได้
ยงออกอะไร
ผมออกกระดาษ
ผมก็ออกกันไกล
แน่นะ
ครับ
โอเค
หนึ่งสองสาม
ผมผมไม่โกหก
อ่า ได้ดึงที
ผมไม่โกหก
นะ
เออ
ต้องสองหนนะ
ถือว่าพันโกหก
โมคะ
เอาใหม่
เออ
ผมไม่โกหก
ไม่ดีนะโกหกไม่ดี
เพราะเมื่อกี้ ห้ามโกหกฝ่ายนี้จะออกอะไร
พูด
ทีนี้ผมจะออกกรรไกร
ออกกรรไกรฝ่ายนี้จะออกอะไร
ผมจะออกค้อน
ออกค้อนนี่คือคำพูดสัญญากันไว้พร้อมหนึ่ง
ครับ
สองสาม
คือผมก็ตกลงกันตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ก็ถูกแล้วไง
ทีแรกผมออกกระดาษเขาออกค้อน
ไอ้ไอ้กระดาษเราไม่คุยแล้ว
แต่ทีเนี้ยผมตกลงกันใหม่แล้วผมจะออกกรรไกร
อ่า
แล้วเขาก็ออกค้อน
ผมออกผมออกค้อน
ออกค้อน
ทำทำไมเขาไม่เปลี่ยน
เป็นอะไร
เอาเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเปลี่ยนถือว่าโกหกซ้ำซ้อน นี่ถือว่าถูกแล้ว
เฮ้
ดึง
ดึงเลย
สุดท้ายเลย
หนึ่งสองสาม
สบายสบาย
อ้าว
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยเนี่ยตรงนั้นใกล้ตาบอดเลยนั่นแหละ
โอ้
โอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปกันไปกัน
เอาไว้มัดหูไว้
ก็นี่ไง
อ่าอีกเส้นหนึ่ง ทำไมอ่ะ
อืมมาที่อื่นมึงอ่ะ แล้วเวลามันแกะมันจะแกะเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๋ยเขาเล่าอะไร เออแทนที่พิธีกรจะห้าม พยายามทำให้กูคิดน่าเกลียด
พูดอะไรนะ
น่าเกลียด เนี่ยปากกูชาแล้วตอนนี้ อ่าชา
แล้วเกิดเรื่องไม่เดินทำไงตักเน่า
โอ้เนี่ย ความจริงนะ มึงอะหน้าพันให้พันก่อน
ทำไม
แล้วค่อยพันกู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้ได้ได้
สี
สูสีไหม
สูสีสูสี
มึงรำคาญไหม
ผมไม่ถนัดเลยพี่
เออ
จริงๆอย่างนี้ผมว่าสะดวกกว่าเนี่ยมืออะไรรู้ห้อยตรงแต่งตรงแต่งไม่ถนัดไม่รู้จะออกถูกเปล่า
มึงฟังกูนะ
ฮะ
แรกแรกกันไหม
แรกได้ไงนี่ผมอยู่สีพี่ไฮนี่สีชมพูพิธีกรประกาศ
คราวนี้นะคะกติกาในการเป่ายิงฉุบ
กติกา
อธิบายกติกาสักครั้งครับ
บอกดนตรีเล่นสั้นๆก่อนแล้ว
ระวังดนตรีมาครับ
อ้าว
ให้วงมันเนี่ย มาเล่นที่ว่ามึงไหม
ทำยังไง
นี่จะเขามึงจะได้จบเพลงเลยหรือ
เอาสั้นๆเหรอ
สั้นๆพอแล้ว
เออ
เหมือนโดนไฟลวกหน้าเนาะเหมือนแบบ
สั้นๆสั้นๆพอ อ้าวเอาเลย
ยังไม่นับ
เปิดตัวตีเปิดตัว
แพ้นะแพ้ถึงจะมีสิทธิ์ดึงออก
อ้าวนับนับเลยน้อง
นับหนึ่ง สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครแพ้นะ
แพ้
คือไม่เอาชนะนะใครแพ้คือชนะ
เอากติกาเปลี่ยนแล้ว
ใคร แพ้คือชนะ
ใครแพ้คือชนะ
ใครแพ้มีสิทธิ์ดึงของตัวเองออก
เออเฮ้ยหูหูเป็นสีม่วง
ขาวซีดแล้วอ่ะ เลือดไม่เดินแล้ว
เร็ว
จะออกอะไร
อะไรนะ
จะออกค้อนกรรไกรกระดาษ
ออกออกจากหัวคอย
อ๋อกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านเดี๋ยวมาใหม่
สงสารตัวเอง ไม่ไหวแล้ว
ใครทำไม่ใช่อย่างนี้เนี่ย
ยิ่งอยู่ยิ่งออกเช้า
ปากม่วงแล้วอ่ะ
นับ
หูเขียว
หนึ่ง สอง สาม
อันนี้แพ้
มีสิทธิ์ดึงออก
ดึงเลยดึงเลย
เลย
นี่ก็ยังไม่รู้เลยเส้นไหนเส้นไหน
เอาใหม่ เอาใหม่
พี่พี่พี่ต้องออกก่อนออกก่อน
แล้วให้เที่ยงตัดสินใจ
มันจะดีเลยแล้วพี่
มึงไม่เคลียร์กันเรียบร้อยก่อนวะ
ไม่เป็นไรแล้วขอบคุณมาก
จะเอาไงกัน
สลับคนคิดว่าจะออกอะไร
เอายางออกหมดก่อน
ใช่ไหม
ไม่ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
ถูกแล้วถูกแล้วเข้าใจแล้ว
ปากตัวเอง
เพื่อให้อีกคนได้คิด ไม่เพื่อให้อีกฝั่งนึงคิดว่าเขาออกอะไร
พร้อมนะเอาดนตรี
พี่โหน่งนับนะ
มึงกะเล่นจบเพลงเลยนะ มีคนร้อง
ตกลงเอาไงเนี่ย
เดี๋ยว ตกลงเอาไงนะ เอากูไปโรงพยาบาลก่อน
สาม พี่พันแพ้
แพ้เอามือยิงมือยิงมือ
อะไรนะ
มือยิงมือ
อ่า
หน้าพี่เจ็บมาเยอะแล้ว
เออ โอ้ย ไอ้พัน อ้าว
ไม่ถูกอ่ะไม่ถูก
เออ
โอเค
ยอแยะยอแยะพันยอแยะ
ครั้งที่สองครั้งที่สอง
ไอ้สองมา
ครั้งที่สองมา
พี่ไฮให้พี่ไฮชิงบ้างสลับกันบ้างได้เล่นบ้าง
มา
นับหนึ่งสองสาม
เอ๊บ ออก เอ้ย พี่ไฮได้ยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แพ้แพ้แพ้กับชนะถูกแล้ว
ก็เฮ้ย
ยิงเลยยิงเลย
ก็ดีออกมาตั้งครึ่งชั่วโมงมันเพิ่งออกอ่ะ เอาเอาเอา
อ่าอีกทีนึง
ชนะแล้วนี่ชนะแล้วนี่
ชนะแล้วอีกทีนึง
อีกทีนึง
อีกทีนึง
ส่งให้สามเลย
อ่ะมา
ช้าช้าไป
ช้าไป
ช้าไป
ช้าไปช้าไป
ช้าไป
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 ช้า
ช้าไปหนึ่งสองสาม
เอาเลยพร้อมกันเลย
ก็เอาสิหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองหนึ่งสองสามเอ้ยหนึ่ง
เฮ้ย
เย้
แพ้แพ้
แพ้คือชนะ
แพ้คือชนะ
ได้ดิ
ได้ดิ
พี่อย่าพี่อย่าพูดไม่
ยังไงพี่
เดี๋ยวมันเผลอถูกมา
เดี๋ยวก่อน คือจะตบผมเดี๋ยวก่อนดิ
ทำไม
ผมสามารถทำแทนได้ไหม
ขออนุญาตป่ะ
เอออนุญาตไหม
อนุญาตครับ
ทำเลยทำเลยทำเลย
มึงเจ้าให้ได้เลย
โอ้ไม่ทำ
เออไม่ทำ
เออ
ไม่เป็นไรคุณทำแทนก็ได้
ตุ๋ยได้ไหม
ได้ไหม
สามารถทำแทนได้ไหม
พวกพี่อนุญาตไหมคะ
ผมอนุญาตอยู่แล้ว
อ่าเดินได้ค่ะ
ได้
หัวเดียวก็เชียงรีบ ก็ไม่พักอีพวก
เส้นเดียวเห็นไหม
เล็กๆเล็ก
ทีนี้ เดียว
เฮ้ยเจ็บ แต่ถึงมาอย่างนี้นะ เนี่ย โคตรเจ็บ
อ่าจบไปครับ
โอ๊ย
โอ๊ย